ข้อที่ ยี่สิบสอง เขาให้เวกเตอร์มา สาม ตัว แล้วก็เวกเตอร์ สาม ตัวนี้เนี่ยรวมกันได้เวกเตอร์ ศูนย์ แล้วก็ให้เวกเตอร์ A มา แล้วก็ขนาดของเวกเตอร์ B กับ C มา แล้วให้หาค่าของตัวนี้ ซึ่งจากเวกเตอร์ A เนี่ยเราก็จะสามารถหาขนาดของเวกเตอร์ A ได้ โดยใช้สูตรนี้ ซึ่ง A B C ตรงนี้เป็นสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร i j แล้วก็ k คิดเลขออกมาเนี่ยเราก็จะได้ขนาดเวกเตอร์ A เนี่ยคือ root ห้า ขนาดเวกเตอร์ B กับ C โจทย์ให้มาคือ สอง กับ สาม แล้วหาค่าของตัวนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับสูตรตัวนี้มากที่สุด ซึ่งถ้าเราไปใช้กับเวกเตอร์ ตรงนี้จะเป็นผลคูณ dot ถ้าเราไปแทนค่าแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่งเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เนี่ยได้เวกเตอร์ ศูนย์ ขนาดของเวกเตอร์ A กำลังสองก็คือตัวนี้กำลังสองเนี่ยคิดเลขออกมาเราก็จะได้ ห้า ขนาดเวกเตอร์ B ยกกำลังสองก็คือ สองกำลังสองแล้วก็ได้ สี่ ขนาดเวกเตอร์ C ยกกำลังสองก็ได้ เก้า ตัวนี้แล้วก็ดึง สอง ที่เป็นตัวร่วมออกเราก็จะได้ตัวนี้มา ซึ่งโจทย์ให้หาตัวนี้ซึ่งตรงกันแล้ว แล้วก็ย้ายข้างสมการหาคำตอบ ตรงนี้รวมกันได้ สิบแปด เราย้ายไปลบเนี่ยก็เป็นลบ สิบแปด แล้ว สอง ตัวนี้คูณอยู่แล้วก็เอาไปหาร คิดเลขออกมาเนี่ยเราก็จะได้ลบเก้า เพราะฉะนั้นข้อที่ ยี่สิบสอง จึงตอบตัวเลือกที่ สอง ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ รัฐเซ็นเตอร์ ดอท คอม ด้วยนะครับ